Loft for You สวัสดีครับ วันนี้จะนำพา ลูกค้ามาดูชุดโต๊ะบาร์นะครับสองชุดนะครับ สีชมพูกับสีดำนะครับ ส่งลูกค้ากทมนะครับ อ่า top เนี่ยนะครับ จะเป็น top พารานะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะไม้ อ่าเบาะนั่งนี่เราจะมีสองประเภทนะครับ ก็คือเบาะหนังกับเบาะไม้นะครับ อ่าแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ก็คือ Loft for You เรารับผลิตเฟอร์นิเจอร์ถังเหล็กและให้คำปรึกษา แต่งร้านบาร์แต่งร้านคาเฟ่แต่งห้องโรงแรมนะครับ แต่งห้องรีสอร์ทแนวเฟอร์นิเจอร์ถัง เรียบหรูดูดีแข็งแรงนะครับสไตล์ Loft for You รับตกแต่งผนังด้วยกรอบรูปแคนวาสนะครับกรอบรอยหรือกรอบรูปทุกชนิดได้เลยนะครับมาปรึกษากันได้ว่าต้องการแบบไหนนะครับ เรารับประกันคุณภาพการผลิตอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ทาง Loft for You เราขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ